สวัสดีครับ <laughs> โอเคครับนักเรียน ในวันนี้อาจารย์หว่องก็จะมานำเสนอนะครับ การอ่านค่าความต้านทานจากแถบสีนะครับ ซึ่งในห้องเรียนเนี่ยเราจะได้การเราจะมีการต่อวงจรนะครับ อนุกรมขนานเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูนะครับว่าถ้าเราหยิบตัวต้านทานมาตัวหนึ่งโดยที่ไม่มีโอมิเตอร์เข้ามาวัดเนี่ยเราจะสามารถบอกค่าความต้านทานคร่าวๆนะครับ ของตัวต้านทานตัวนั้นได้อย่างไรนะครับ ก็จะเรียนแบบชนิดสี่แถบสี ซึ่งก็นิยมใช้กันในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ก็มาดูเนี่ย เวลานักเรียนหันตัวตัวต้านทานนะครับ มันจะมีตัวสามแถบที่ติดกัน แล้วก็จะมีตัวที่มันห่างๆนะครับ ก็จับทางสามตัวเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็คืออันนี้ทางซ้ายนะครับ โอเค จะให้อยู่ทางนี้ แล้วก็ตัวที่แยกออกมาต่างหากเนี่ย ก็คืออยู่ทางขวามือนะครับ โค้ดที่จะให้ไว้ก็คือว่า หนึ่ง สอง นะครับ เวลาเราดูสีเนี่ย ตัวนะครับ แถบสีที่หนึ่ง แถบสีที่สองเนี่ย มันก็คือตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข ส่วนแถบสีที่สามนะครับ มันก็คือเป็นจำนวนเลขยกกำลังนะ ซึ่งมันก็ต้องดูเทียบกับทางด้านขวามือนะครับ ของนักเรียนทางด้านนี้ว่าแต่ละสีเนี่ยมันแทนด้วยตัวเลขอะไรบ้าง และนะครับ ตัวที่สี่เนี่ยเป็นค่าของความคลาดเคลื่อนหรือความผิดพลาดนะครับ error บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เริ่มจากตัวน้ำตาลนะครับ แดงทองเงินไม่มีสี ก็จะเริ่มจาก หนึ่ง สอง ห้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องจำนะครับ ให้เวลาจำแป๊บหนึ่ง หมดเวลา <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง คือตัวเลข สาม คือจำนวนเลขยกกำลังนะครับ สี่ คือค่าความคลาดเคลื่อน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติเอาง่ายๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อันนี้เป็นสีส้มนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ ส้มเขียวเหลืองนะครับ อันนี้เป็นสีเงิน อ่ะ ประมาณนี้ เวลาอ่านนะครับ ก็จะได้นะครับ ค่าความต้านทานแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือสีส้มนะครับ อย่างที่บอกว่ามันแทนด้วยตัวเลขนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ส้มก็คือสามนะ ส้มก็คือสามนะครับ สีเขียวนะครับ ตัวที่สองครับ อ่ะ มาดูครับ สีเขียวคือเลขห้าครับ ก็เป็นสามสิบห้า จากนั้นนะครับ แถบที่สามคือสีเหลืองครับ มันเป็นจำนวนเลขสิบยกกำลังนะ คูณสิบยกกำลังไปนะครับ เหลืองครับ กำลังสี่นั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็บวกลบค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ นั่นที่คือสีเงิน สีเงินก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ง่ายๆ แบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้มันมีวิธีการจำนะครับ อาจจะใช้เป็นนิ้วนะครับ เข้ามาช่วยสักนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้มืออาจารย์นะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์อ่าดำนะฮะก็คือดำนะครับน้ำตาลก็ไล่ไปครับดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวครบเลยนะครับก็เริ่มต้นจากศูนย์ฮะดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวนะครับก็ต้องจำเอาสักนิดหนึ่งนะพอจำได้แล้วนะครับก็ลองมาทำนะครับโจทย์ตัวอย่างดูข้อที่หนึ่งนะครับจากรูปเนี่ยให้หาว่าในรูปนี้นะครับมีค่าความต้านทานเนี่ยเท่ากับกี่โอห์มนะครับเท่ากับเท่าไหร่วิธีทำเนี่ยก็จะได้ว่า R นะครับที่เราอ่านได้เนี่ยสีน้ำตาลนะครับก็ใช้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับปึ๊บอันนี้เดี๋ยวกี่นิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะครบนะฮะมือสวยงามนะครับห้านิ้วนะฮะสีดำน้ำตาลนะครับสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับม่วงเทาแล้วก็ขาวอ่าประมาณนี้นะครับเริ่มต้นจากศูนย์แล้วก็จบที่เลขเก้าอ่าก็มาไล่ดูนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลก็คือตรงกับตัวนี้นะครับก็คือเลขเลขอะไรครับเลขหนึ่งครับศูนย์แล้วก็หนึ่งนะก็เป็นหนึ่งนะครับสีแดงครับดำน้ำตาลแดงนะครับแดงก็คือเลขสองนั่นเองครับก็เป็นสิบสองคูณกับสีส้มครับอ่ามาดูต่อนะครับสีส้มก็ตรงกับเลขสามอ่าก็จะเป็นนะครับสิบกำลังสามบวกลบนะครับค่าของความคลาดเคลื่อนสีทองครับทองเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีสีอ่าน้ำตาลแดงนะครับเงินแล้วก็สีทองนะครับสีทองก็คืออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะย้อนกลับไปดูนะครับสีทองก็คือตัวนี้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานะแค่นี้เองนะครับทีนี้หลักการคำนวณก็อาจจะคำนวณนะครับเป็นช่วงได้ดังนี้ตัวเลขหลักๆก็คือหนึ่ง สองแล้วก็ศูนย์ สามตัวนะครับคิดเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยบวกลบหมายถึงว่าเราคูณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับออกมาก็คือห้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับตัดศูนย์ได้สองตัวตัดศูนย์สองตัวนะครับสิบสอง ห้า หกสิบนะหกสิบก็คือหกร้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นค่าที่จะนำไปบวกแล้วก็ลบนะเพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่จะอ่านได้เนี่ย R นะครับจะอ่านได้อยู่ในช่วงหนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็บวกไปหกร้อยอันนี้คือช่วงหนึ่งนะครับถึงถึงนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ศูนย์ สามตัวลบด้วยหกร้อยอีกช่วงหนึ่งนั่นเองนะครับในการอ่านค่าของความต้านทานอ่าประมาณนี้ข้อที่สองครับเช่นเดิมนะครับง่ายๆ R จะมีค่าเท่ากับดำน้ำตาลแดงนะครับก็คือตรงกับตำแหน่งที่สามหรือว่าเลขสองนั่นเองนะครับม่วงครับดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวอาจจะไม่ได้ครับย้อนกลับไปดูฮะดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงนะครับม่วงนี่ก็คือเลขเจ็ดนะครับโอเคเนาะเลขเจ็ดนะครับ อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เลขเจ็ดนั่นเอง ก็ใส่ไปนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด ครับ คูณ สิบ ยกกำลังครับ สีแดงครับ ก็คือกำลัง สอง บวกลบ สีเงินก็คือ เท่าไหร่เอ่ย สีเงินคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ การคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับ จะได้เป็น สองเจ็ดศูนย์สอง ตัว คูณกับ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ตัดศูนย์ได้ ตัดศูนย์ได้นะครับ ได้เป็น สองเจ็ดศูนย์ จะเป็นค่าที่เอาไปบวกลบนะครับ เพราะฉะนั้น R ที่จะอ่านได้ก็คืออยู่ในช่วง สองพันเจ็ดร้อย นะครับ บวกไป สองพัน อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถึง ถึงอีกตัวนึงก็คือ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ลบด้วย สองเจ็ดศูนย์ โอห์ม นั่นเองนะครับ คือคำตอบของข้อนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนั้นก็คือเป็นค่า เป็นการอ่านค่าความต้านทานจากแถบสี ก็ไม่ ไม่ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แต่ว่ามันต้องใช้ความจำนิดนึง คือช่วงเนี่ยจะเข้าใจนะครับ คือพอเรา เราจะ เรากำลังเรียนเนี่ย หรือว่าเราจะต้องเอาไปสอบนะครับ มันจะจำได้ แต่พอไม่ได้ใช้จะลืม ก็เป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ถือว่า อ่า พันพันตาไปแล้วกันนะครับ กับการอ่านค่าจากแถบสี โอเคครับ ต่อไป ประสิทธิภาพกับการสูญเสีย อ่า ประสิทธิภาพกับการสูญเสียนะครับ ก็คือ ดูนะครับ เขากล่าวว่าอย่างนี้ ในการ ในการส่งนะครับ กำลัง อ่า กำลังในการส่งนะฮะ กำลังในการส่งออกไปอย่างเช่น อ่า หม้อแปลงนะครับ ส่งจ่ายไฟไปให้ตามบ้านเรือนนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ สมมติหม้อแปลงตัวใหญ่ๆอยู่ตัวหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ วันนี้หม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะส่งไปที่บ้านอาจารย์หว่องสุดหล่อนะครับ โอเค อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเผื่อเขาบอกว่าถ้ามีเกิดการนะครับ สูญเสีย loss นะครับ เกิด loss มากๆเนี่ย ก็แน่นอนว่าประสิทธิภาพในการส่งเนี่ย คือระบบเนี่ยประสิทธิภาพแบบต่ำมากนะครับ น้อยมาก ถ้ามีการสูญเสียมากนะครับ อาจจะเป็นแบบ เอ่อ สูญเสียในรูปของความร้อนนะครับ หรือว่าสิ้นเปลืองพลังงานเยอะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าส่งนะครับ ระยะทางเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า เอ่อ กำลังที่ส่งเนี่ย ก็คือสูญเสียน้อยนะครับ สูญเสียน้อยเนี่ย ประสิทธิภาพก็มาก อันนี้คือ make sense นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไร ทีนี้เนี่ย การคำนวณนะครับ ประสิทธิภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เขาจะคำนวณจากค่าของ E คือแทนด้วย พลังงานนะครับ กำลังพลังงานหรืองานก็ได้นะครับ ที่ออกหารด้วยงานพลังงานกำลังนะครับ ของที่เข้าที่มันรับเข้ามาคูณกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะ นี่คือสูตรของมันนะครับ out ส่วนด้วย in อ่าเริ่มต้นนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ พัดลม พัดลมเขาบอกว่ามีค่าสามนะครับ อันนี้คือมาจากคำว่า horsepower หรือว่าแรงม้านะครับ horsepower ซึ่งเขาก็บอกตัวเทียบมาให้นะครับ มันก็คือเป็นตัวกำลังนั่นเองนะ อันนี้ก็คือมีค่า P เนี่ยเท่ากับ สาม คูณด้วย เจ็ดสี่หก นะครับ วัตต์ อันนี้คือตัว P นะครับ บอกค่าสเปคมาให้นี่ก็คือ สิบสอง แอมป์ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ให้หาประสิทธิภาพของพัดลม ทีนี้เนี่ยเราก็ตั้งสูตรนะครับ ประสิทธิภาพนะ จะใช้เป็นปสพแล้วกันฮะ ประสิทธิภาพนะครับ จะเท่ากับ E out เอานะฮะ หลุดออกไปแล้วนะครับ วงโคจร out ส่วนด้วย in นะครับ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไอ out นี่คืออะไรนะครับ out ก็คือเป็นกำลังที่พัดลมเนี่ยสามารถจะส่งออกมานะครับ ก็คือเป็นความแรงของมันณที่นี้ก็คือตัวตัวนี้นั่นเองนะครับสามแรงม้านะฮะมันคือสามแรงม้านะครับ เป็นตัว horsepower ก็จะได้เป็นสามคูณด้วยนะครับเจ็ดสี่หกอันนี้คือกำลังที่ส่งออกนะครับของสเปคเครื่องพัดลม ส่วนด้วย in นะครับ in ก็คือต้องรับไฟฟ้าเข้ามาจึงจะทำงานได้ จึงจะทำงานได้นะครับ มันก็จะคิดจากตัว อันนี้จะใช้เป็นตัว P นะครับ P out ส่วนด้วย P in P จะเท่ากับ I คูณ V นะครับ จากเรื่องของมอต้นที่เรียนไปนะฮะ P เท่ากับค่าของกระแสไฟนะครับ สิบสอง คูณกับค่าของโวลต์ก็คือ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โอเค แล้วก็คูณด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าออกมานะครับ เมื่อเราไปคิดมานะครับ จากก้อนเนี่ยก็คือจะได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่จุดเจ็ด เจ็ดเจ็ด นะครับ โอเคนะฮะ โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ เปอร์เซ็นต์ ก็ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดี ประสิทธิภาพดี ข้อที่สองครับ มา ข้อที่สองเนี่ยเป็นมอเตอร์ นะ มอเตอร์ เช่นกันนะครับ ก็คือบอกค่าสเปคที่มันเป็นกำลังที่มันส่งออกมานี่คือ out แยกให้ออกนะครับ อันนี้คือ in อ่า ประมาณนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ได้ว่าประสิทธิภาพ จะมีค่านะครับ P out ส่วนด้วย P in คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ out ของเราก็คือ สองสี่ศูนย์ อันนี้ง่ายเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ส่วนด้วยนะครับ in ก็คือ หนึ่งจุดสอง คูณด้วย สองสองศูนย์ อ่า คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์มานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ไปกดเครื่องเลขมานะ หรือว่าคิดคำนวณตึ๊ดๆออกมานะครับ ก็จะได้เป็น เก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบ นะครับ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เสร็จแล้วครับ เรื่องของประสิทธิภาพประมาณนี้เนาะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อ่า จากนั้นนะครับ ดูต่อสิ เครื่องวัดไฟครับ พูดถึงแอมมิเตอร์ก่อนนะ เครื่องวัดไฟมีอยู่สองตัวหลักๆนะครับ จุดที่มันเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าไม่ใช่เฉพาะวัดไฟนะ ก็คือมันจะมีแอมมิเตอร์ มีโวลต์มิเตอร์ มีโอห์มมิเตอร์นะครับ ถ้าเครื่องเดียวสามารถวัดได้สามตัว ก็คือจะเรียกว่า multi multi ก็คือแปลว่าหลายหลายหลายๆนะครับ เรียกว่ามัลติมิเตอร์ อ่า ทีนี้มาดูที่ตัวแอมนะครับ แอมมิเตอร์เนี่ยก็จากรูปนะครับ ก็คือการใช้แอมมิเตอร์ต้องต่ออนุกรมเข้าไปในวงจร เพื่อกระแสนี้มันไหลผ่านนะครับ กระแสมันไหลผ่านเข้าไปในวงจรนี้ อ่า ในตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวเครื่องมันจะประกอบด้วยขดลวด แล้วก็มีตัวเข็มนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีสายแม่เหล็กอยู่ด้านข้าง เกิดเป็นสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปในขดลวดผ่านเข้ามานะครับ มันจะเกิดแรงลอเรนซ์ขึ้นมาทำให้เข็มเนี่ยมันบิดกระดิกได้นะครับ นั่นคือหลักการของมัน อ่าทีนี้นะครับ หลักการของตัวแอมมิเตอร์ที่ดีนะครับ ที่ดีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีค่า R ที่น้อยมากๆนะครับเหตุผลเพราะว่าในการคำนวณเนี่ย V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ ค่าของ ไอ้เจ้าตัวแอมมิเตอร์นี้จะต้องมีผลกับวงจรเนี่ยน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือหมายถึงว่าค่าความต้านทานเนี่ยจะต้องมีค่าน้อยมากๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้ไปรบกวนการการไหลของกระแสในวงจรนี้ ทำให้การวัดเนี่ยถูกต้อง มากที่สุดก็คือต้องมีค่า R น้อยๆนะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ จากนั้นการปรับแต่งนะครับ ซึ่งในสเกลเนี่ยอาจารย์เขียนนะครับ มันจะมีศูนย์ถึงสิบแอมป์ถ้าเผื่อว่าเราวัดไฟนะครับ สมมติว่าไฟเนี่ยมันวัด ยี่สิบ แอมป์ แต่เราใช้มิเตอร์ที่มันมีสเปคสูงสุดแค่สิบเนี่ย จบเข็มเป็นไงครับ เข็มนี้งอเลยนะครับ อาจจะแบบเสียหายชำรุดได้ ทีนี้มันก็มีการปรับแต่งให้วัดค่าได้มากขึ้น นะครับ สามารถทำได้ดังนี้ โอเคครับ ก็คือเป็นการต่อเรียกว่าชันนะครับ ต่อชันเข้าไป การต่อชันก็คือการนำค่าของการนำค่าตัวต้านทานนะครับ มาต่อขนานกับตัว G มาจากคำว่า galvanometer นะครับ ก็คือเป็นเครื่องวัดไฟทั่วๆไปนั่นแหละนะฮะ มาต่อขนานกันนะครับ จะทำให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยซึ่งมันคือแอมมิเตอร์เนี่ย วัดค่าได้สูงขึ้น วัดค่าได้มากขึ้นนะครับ จากรูปนี้ก็คือมีหลักการนะครับ ได้ว่า กระแสรวมนะครับ อันนี้คือกระแสรวมเนี่ยเท่ากับกระแสบนบวกกระแสล่าง นะ อันนี้ก็คือธรรมดานะครับทั่วไป ไอ จี บวกด้วย ไอ เอส นะครับ อันนี้พักไว้ก่อนนะ จากนั้นนะครับเป็นเรื่องของวงจรขนานเนี่ยจะทำให้ V นะครับด้านบนเนี่ยเท่ากับ V ของด้านล่าง V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ เส้นบนนี้ก็คือ ไอ จี คูณกับ อาร์ จี ดูตามรูปนะครับ ไอ จี คูณ อาร์ จี คือก้อนนี้ เท่ากับตัวด้านล่างก็คือ ไอ เอส คูณกับ อาร์ เอส Promotion นะ ก็คือก้อนนี้ โอเค จากนั้นนะครับ โจทย์จุดประสงค์ของโจทย์เนี่ยเขาจะ ถามว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ จึงจะทำให้แอมมิเตอร์เนี่ยวัดค่าได้ อ่ามากกว่าเดิม สมมุติว่า เดิมมันวัดได้สิบ อยากให้เป็นยี่สิบ จะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ต้องคำนวณหาค่าของชันตัวนี้แหละออกมา ก็คือ อาร์ เอส นะครับของเรา โอเคนะ จุดประสงค์ของโจทย์คือต้องการหาว่าความชันชันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ จึงจะทำให้ ตัวกระแสเนี่ยสูงขึ้นตามนั้น อาร์ เอส จะมีค่าเท่ากับย้ายข้างมานะครับ ก็คือตัว ไอ จี อาร์ จี เหมือนเดิม หารด้วย ไอ เอส ทีนี้ ไอ เอส ของเรานะครับ มันจะคิดได้จากสมการก้อนข้างบน ย้ายข้างนะครับ ก็ได้ว่า I ของกระแสรวมทั้งหมดนะครับ จะลบด้วย ไอ จี จะเท่ากับ ไอ เอส อันนี้เป็นสูตรนะครับ สรุปก็คือ อาร์ เอส ของเราก็คือชันเนี่ยจะเท่ากับ ไอ จี อาร์ จี ส่วนด้วย I ลบด้วย ไอ จี ดูแล้วเหมือนจะยาก แต่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูต่อนะที่โจทย์นะครับ ตัวอย่างสักข้อหนึ่ง ในโจทย์ตัวอย่างนะครับ ข้อนี้อ่าเขาบอกว่าค่าของแอมมิเตอร์เนี่ยมี R ภายในนะครับ อยู่ที่ ห้า แอมป์วัดกระแสเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ถึงสิบ มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่า ไอ จี เป็นของเครื่องวัดนะอันนี้คือ R ของเครื่องนะครับ อาร์ จี ได้เท่านี้ ถ้าต้องการวัดให้ได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่เท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือกระแสให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็น หนึ่งร้อย ก็คือตัว I เฉยๆนะ อยากทราบว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ต้องทำอย่างไร ก็ต้องนะครับคำตอบคือต้องปรับแต่งต้องปรับนะครับ โดยต่อ อาร์ เอส หรือว่า shunt เข้าไปในวงจรนะครับ ถ้าจำรูปถ้าจำตัวสมการไม่ได้นั่นเองก็ลองดูที่รูปภาพนะครับ ให้เราจำที่ concept ว่าการต่อ shunt คือการนำค่าของความต้านทานเนี่ยมาต่อนะครับ ขนานกับตัวกัลวานอมิเตอร์ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะเขียนนะครับได้เป็นตัว I อันนี้คือ I ที่มันปรับนะ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ ไอ จี บวกด้วย ไอ เอส แค่นี้เองนะครับ เราก็ใช้สมการ V บนเท่ากับ V ล่างนะ V บนเท่ากับ V ล่างนะครับ V บนก็คือ ไอ จี อาร์ จี เท่ากับ ไอ เอส อาร์ เอส นะครับนะไม่มีคนชื่อ S นะ อาจจะไม่สุภาพนะครับหรืออาจจะเป็นคุณคุณ S ก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคต่อนะอย่าไปสนใจเลย อันนี้นะครับ อาร์ เอส ของเราก็จะมีค่า อาร์ เอส ก็คือ ไอ จี อาร์ จี ใช่ไหมส่วนด้วย ไอ เอส นะครับ ไอ เอส ก็ลองโน้ตย่อดูนะครับ ก็คือ I จะเท่ากับ ไอ จี บวกด้วย อันนี้ตัว G นะ ไอ เอส เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ เอส ก็จะได้เป็น I ลบด้วย ไอ จี นั่นเองนะครับ ก็เป็น I ลบด้วย ไอ จี อันนี้ก็คือพุบนะครับ สมการดูก็ได้เป็นแบบนี้ แทนค่ากันนะครับ ไอ จี ของเราก็คือ สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือ สิบ เปลี่ยนให้เป็นแอมแปร์นะ คูณ สิบกำลังลบสามนะครับ เข้าไป คูณกับ อาร์ จี นะครับ ก็คือ ห้า นั่นเองนะครับ ส่วนด้วย I ก็คือต้องการวัดให้ได้ หนึ่งร้อย นะครับ มากสุดเลยนะ ลบด้วย ไอ จี นะครับ ก็คือ สิบ คูณด้วย สิบ ลบสาม มิลลิแอมป์ตัดโชะโชะไปนะครับ ข้างบนก็คือได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ ส่วนด้วย เก้าสิบ หรือตอบนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ เอส ของเราเนี่ยจะมีค่าเป็น ห้า ส่วนด้วย เก้า โอห์มนะครับ เรียบร้อย ในข้อนี้เสร็จแล้วนะครับ โอเคต่อ อ่า มีข้อสองด้วยนะครับ ข้อสองลองกดหยุดแล้วลองทำเองนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนลองทำเองนะครับ จดแล้วก็ลองทำเองดูก่อนนะ อ่ะโอเค น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองลองดูแล้วกันนะฮะคำตอบนะครับของข้อนี้คำตอบข้อนี้ก็จะได้นะครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย อาร์ เอส จะมีค่าเป็นเป็นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอห์มนะครับ คือคำตอบของข้อนี้ อ่ะโอเค เฉลยนะครับ วิธีการทำทำอย่างไรอ่ะมาดูเฉลยกันนะครับ ก็จะได้ว่า อาร์ เอส เท่ากับ ไอ จี อาร์ จี นะครับ ส่วนด้วย I ลบด้วย ไอ จี นะครับ อันนี้คือสูตรของมัน ก็แทนค่ากันนะครับ เขาบอกอะไรบ้างนะครับ เบนสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า มิลลิแอมป์นี่คือ ไอ จี นะ R อันนี้คือ อาร์ จี นะครับ บอกไว้ให้ อันนี้คือตัว I นะครับ ที่ต้องการปรับปรับค่าแล้ว แทนค่าเข้าไปเลยนะครับ ก็เป็น สิบห้าคูณสิบกำลังลบ ลบสามนะครับ มิลลินะครับ มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้นะครับ มิลลิแอมป์ลบสาม คูณกับ สิบ ก็คือตัวนี้ ตัวต้านทานภายในนะครับ I ของเราเนี่ยปรับให้เป็น สาม แล้วก็ลบด้วยนะครับ สิบห้าคูณสิบกำลัง ลบสาม คิดตัวเลขออกมานะครับ ไอ้เจ้าก้อนข้างล่างเนี่ยนั่นเราลองดูนะ ค่ามันน้อยมากนะครับ ก็เป็นหลักการประมาณ ทางคณิตศาสตร์ก็ถ้าเผื่อว่า จำนวนมากๆนะครับ ถูกลบด้วยจำนวนที่เข้าใกล้ศูนย์นะครับ น้อยน้อยๆเลย อาจจะเทียบง่ายๆว่านักเรียนมีเงินอยู่สักสิบล้าน ทำเงินหายไปสักบาทหนึ่ง ถามว่ารู้สึกไหม เสียดายหรือเปล่านะครับ บางคนตอบเสียดายนะ ขี้เหนียวนะ ก็ก็ประมาณว่าประมาณเป็นแบบไม่ต้องคิดก็ได้นะครับ ก็คือใช้เป็นศูนย์ไปนะฮะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบห้าคูณสิบ ลบสามนะครับ เอ่อ แล้วก็คูณกับสิบนะอาจารย์มองลืมลืมนะครับ ลืมตัวสิบไป แล้วก็หารด้วยสามนะ ออกมานะครับ ก็คือเป็น ห้าคูณสิบกำลังลบสอง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอห์มนั่นเองคือคำตอบนะครับ ของข้อนี้ อ่ะผ่าน จากนั้นนะครับ ตัวโวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ตรงข้ามกับตัวแอมป์นะครับ หลักของแอมป์เนี่ย ที่ดีจะต้องมีค่าของ R น้อยๆ แต่ว่าตัวโวลต์มิเตอร์นะครับ ที่ดีๆเนี่ยจะต้องมีค่าที่มากๆ ค่า R มากๆนะครับ หมายถึงว่า เวลากระแสมันวิ่งเนี่ยจะบวกไปลบนะครับ มันวิ่งเข้ามาเนี่ย มันจะต้องมีกระแสที่มันผ่านตัวโวลต์เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ไปรบกวนการวัดค่า นะฮะในวงจรนี้นะครับ ก็คือต้องมีค่าน้อย เออไม่ใช่โทษนะ ต้องมีค่า R เนี่ยสูงสูงมากๆนะครับ R มากๆเลย จึงจะทำให้กระแสเนี่ยไหลผ่านตัวนี้น้อยนะครับ โอเค แค่นั้น เป็นหลักการเฉยๆนะครับ ทีนี้การใช้งานก็คือต้องต่อขนานเข้าไปที่จุดที่ต้องการวัดนะครับ หรือว่าต่อคอมเข้าไป นะ ต่อขนานต่อคอมเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้การปรับแต่งเช่นกันนะครับ จะตรงข้ามกับตัวแอมมิเตอร์ณที่นี้ก็คือจะใช้เป็นตัว R นะครับ ต่ออนุกรมเข้าไป ของแอมจะใช้ R ต่อขนาน แต่ของโวลต์จะใช้ R ต่ออนุกรมนะครับ เข้าไป จะเรียกว่า multiplier นะครับ ชื่อเท่มาก multiplier นะฮะ หลักการนะครับ เบสิกสุดๆนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ จากตรงนี้นะครับ ก็ใส่เลยนะครับ ได้เป็น V ที่ปรับใหม่เนี่ยจะเท่ากับ ไอ จี นะครับ ก็คือที่ กระแสที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไอ จี ที่มันผ่านเครื่องวัดไปเนี่ย คูณด้วย อาร์ จี ก็คือ R ภายในนะครับ คูณกับ R multiplier ตัวนี้คือ multiplier นะครับ ตัว R อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง การคำนวณ อ่า มาดูการคำนวณนะครับ ข้อนี้ โอเค ลองมาดูกันนะครับ อ่า จดโจทย์สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ ลองมาทำไปพร้อมกันนะครับ ในข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า จะต้องทำให้วัดได้หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ จากเดิมเนี่ยสิบโวลต์เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ แน่นอนก็คือต้องต่อ multiplier นะครับ ก็คือขออนุญาตยกขึ้นมาเลยนะ V จะเท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ ไอ จี คูณกับ อาร์ จี บวกด้วย R multiplier อันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็ได้ว่านะครับ V ใหม่ก็คือหนึ่งร้อยนะ จากโจทย์นะครับบอกมาให้ ส่วนตัว ไอ จี นะครับ ไอ จี ไอ จี ไอ จี บอกไหมครับ ยังไม่บอกนะครับ ยังไม่บอกต้องหาออกมาก่อนครับ มาจากไหนล่ะ ก็คือมาจากตัวนี้โน้ตนะครับ โจทย์ยังไม่บอกให้ต้องหามาก่อน มาจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ นะ ตัวนี้เป็น G นะครับ แล้วก็ห้อย G หมดเลย เพื่อจะหาค่าของ ไอ จี เนาะ ได้ว่า ไอ จี จะมีค่านะครับ เท่ากับ V ส่วนด้วย R ตัว G นะ วี จี นะครับ วี จี ก็ ที่มันผ่านเครื่องวัดก็คืออยู่ตัวนี้ครับ วี จี ก็คือสิบนั่นเอง ใช่ไหมฮะ สิบนะครับ ส่วนด้วย อาร์ จี ก็คือ R ภายในนะครับ คือตัวนี้ หารด้วย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นะครับ นี่คือค่าของ กระแส ไอ จี นะครับ ก็คือหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง แอมป์ นะครับ ได้ตามนี้ก็มาแทนค่าไปนะครับ หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งพัน คูณด้วย อาร์ จี นะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น แล้วก็บวกด้วย R ที่ต้องการหาเอามาว่าเท่าไหร่นะครับ ไอเนี้ยโจทย์ต้องการว่า R เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่จึงจะทำให้เพิ่มขึ้นจากสิบเป็นหนึ่งร้อยไม่งงเนาะ อ่าก็คือย้ายข้างนะครับ นี้ขึ้นมาคูณแล้วก็ลบออกไปนะครับ จะสรุปได้ว่า R เนี่ยมีค่าอยู่ที่ เก้าหมื่น โอห์ม โหสูงมากนะครับ เก้าหมื่น โอห์ม นะ เก้าหมื่น โอห์มนะครับ ถ้าเผื่อว่าถามว่ามันมีสีอะไรบ้าง อาจารย์ถามสีแล้วกันฮะเก้าครับเก้า จำได้ไหมดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาว ขาวก็คือเลขเก้านะครับ สีขาวนะศูนย์ครับศูนย์ก็คือสีดำ นะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็คือสีอะไรครับดำน้ำตาลแดงส้ม สีส้ม อ่าเพราะนั้นสีตัวข้างในก็จะมีขาวดำแล้วก็ส้มนะครับ เก้าหมื่น ก็คือคำตอบของข้อนี้ ผ่านไป ข้อสองเราทำเอง อ่าให้ทำเองนะครับ ข้อสอง กดสักแป๊บหนึ่งนะครับ กดหยุดแล้วก็ลองทำเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะ อ่าโอเค ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เฉลย R ของข้อนี้นะครับถ้าคิดออกมาถูกต้องนักเรียนจะต้องได้ เก้าหมื่นเก้าพัน โอห์ม โอเคนะครับจะต้องได้ตัวเลขก็คือ เก้าหมื่นเก้าพัน โอห์มนะครับฝากไปเฉลยเองนะครับวิธีก็คล้ายเดิมนะครับเหมือนเดิมเลย นะ ธรรมดานะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก โอเคที่ไม่ได้พูดถึงนะครับอีกสองตัวก็คือตัวโอมิเตอร์ โอมิเตอร์นะครับก็คือใช้สำหรับวัดค่าของความต้านทานนะครับตัวเจ้าโอมิเตอร์นะ อาจารย์ใช้เป็นตัวนี้แหละนะโอมิเตอร์นะครับวัดค่าความต้านทาน มัลติมิเตอร์ก็คือวัดอย่างที่บอกนะครับตัวมัลติ มัลติมิเตอร์อ่ามัลติมิเตอร์นะครับก็คือสำหรับวัด มีได้นะครับมีกระแส มีโวลต์มี R นะครับก็คือสามตัวในเครื่องเดียวกันวัดได้เลยนะครับอันนี้โอห์ม มิเตอร์ โอห์มมิเตอร์ก็คือจะวัดค่าของ R นะครับเฉพาะ R อันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับผ่านไปแล้วกันเนาะ อ่าโอเค เรื่องสุดท้ายนะครับของบทนี้ก็จะเป็นการคิดค่า ค่าของคิดค่าไฟนะครับซึ่งตอนนี้มันก็จะมีค่า เอฟ ที ค่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าในบทเรียนในหนังสือก็ยังคงนะครับใช้เป็นตัว สูตรนะครับ basic พื้นฐานก็คือว่าจำนวนหน่วยนะครับจะเท่ากับวัตต์คูณกับชั่วโมงหารด้วย หนึ่งพัน นะครับนี่ทำเป็นกิโลวัตต์นะ โอเคนะครับไม่มีอะไรมากครับก็แค่หาว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์นะครับในบ้านเนี่ยมันใช้ จำนวนกี่ unit นะครับหรือว่ากี่ unit แล้วก็คูณนะครับกับหน่วยของมันก็คืออันเนี้ยบอกว่า unit ละ หนึ่งจุดสอง บาทใช่ไหมฮะเราก็มาหาว่าทั้งหมดเนี่ยมันใช้กี่ unit นะครับแล้วก็คูณกับจำนวนวันเข้าไป พูดแล้วอาจจะงงนะครับอาจจะงงก็ลองมานะครับ sample ดูสักนิดหนึ่งนะครับสักเล็กน้อยนะครับในข้อหนึ่ง ก็คิดนะครับหลอดไฟ อ่าหลอดไฟนะครับก็เริ่มต้นเนี่ยจำนวนวัตต์นะครับดูนะครับเรามีอยู่ทั้งหมดอาจารย์อาจารย์ใช้ก้อนนี้ก่อนนะครับก้อนนี้ ก้อนนี้นะ หนึ่งร้อยฟึบโยงโยงมานี่ครับหนึ่งร้อยคูณกับมีห้าดวงครับ แล้วคูณกับจำนวนชั่วโมงครับอันนี้ก็ต่อวันนะ สิบ ใช่ไหมฮะ หารด้วยนะครับ หนึ่งพัน ตัวเลขก็คือเท่ากับห้า อ่าตัวเลขเท่ากับห้านะครับหลอดไฟหลอดที่สองครับชุดที่สอง หลอดไฟนะครับอันนี้หนึ่งหลอดไฟสองนะฮะชุดที่สองคือก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเป็นสี่สิบคูณกับสี่สิบ แล้วก็คูณกับสิบนะครับหารด้วย หนึ่งพัน นะครับตัวเลขก็คือเป็นสิบหกนั่นเลยคิดไล่มานะครับมันก็จะมีพัดลม เนี่ยคิดอย่างเงี้ยครับพัดลมคิดตามสูตรของข้างบนนะครับก็คือได้เป็นสิบเลขสิบนะแล้วก็มีเตารีดครับ เตารีดคือคือเครื่องนี้ครับเตารีดนี่คือเตารีดของจารย์ ก็คิดออกมานะครับจะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า พื้นที่มันน้อยนะครับจารย์ไม่ได้เขียน และนะครับแอร์ เครื่องปรับอากาศนะครับของเราเนี่ยคิดออกมาอยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่าหนึ่งวัน หนึ่งวันนะครับจะใช้จำนวน unit ทั้งหมดนะครับเท่ากับห้าบวกด้วยสิบหก บวกด้วยสิบบวก หนึ่งจุดห้า บวกด้วยห้าสิบสี่แอร์เปลืองสุดเลยครับห้าสิบสี่ นะจะมีตัวเลขก็คือเป็น แปดสิบหกจุดห้า หน่วย อันนี้ก็คือจำนวน unit ของเรานะครับได้เท่านี้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้ว่าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับในเดือนนี้ก็คือมิถุนายนเนี่ยมันมีสามสิบวัน ก็จะได้เป็นนะครับจะต้องเสียค่าไฟ อ่าจ่ายเขียนว่าจ่ายค่าไฟจ่ายค่าไฟ เท่ากับนะครับเท่ากับอะไรครับ ก็ได้เป็น แปดสิบหกจุดห้า โอเคนะคูณกับจำนวนเดือนนะครับก็คือ สามสิบ อ่าไม่ใช่จำนวนเดือนจำนวนวันนะครับสามสิบวันคูณกับหน่วยละ หนึ่งจุดสอง บาทนะครับตัวเลขออกมาก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท นะก็จะเป็นค่าไฟที่คำนวณได้จากข้อนี้นะครับก็จะจบในเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับจริงๆมันจะมีหัวข้อการนำไปใช้การอะไรด้วยแต่ว่าในภาพ ภาพรวมของการคำนวณก็จะอยู่นี้อยู่ประมาณนี้นะก็ฝากนักเรียนทบทวนนะครับ ในการเรียนนะหมั่นทบทวนนะครับจะเป็นโจทย์ตรงไหนก็ได้จะเป็นที่อาจารย์สอนหรือว่าเป็นเป็นใครสอนก็ได้นะครับพยายามทบทวน นะเพราะว่าในอนาคตนักเรียนอาจจะต้องใช้นะครับตรงนี้โอเคก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโชคดีนะในการเรียนนะครับประสบความสำเร็จทุกคน